มีคำถามว่าจะทำยังไงเนาะทำงานหนักแล้วก็ยังมีสุขภาพที่ดีด้วยแบบนี้นะซึ่งก็ต้องบอกว่าอย่าเลยนะอย่าทำงานหนักเลยเอาว่าทำงานให้พอดีพอดีแล้วกันแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยแบบนี้จะดีกว่านะการจัดการบริหารชีวิตของตัวเราเองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสุขภาพตัวเราจะดีเราก็ต้องเข้าใจในเรื่องของสภาวะของตัวเราเองจากพระสูตรพระสูตรหนึ่งที่มีมาในพระไตรปิฎกสิ่งที่ต้องถือว่าเป็นโรคประจำตัวของพวกเราตั้งแต่วันเกิดไปกระทั่งวันละโลกของพวกเราเนี่ยนะก็คือความหนาวความร้อนความหิวความกระหายการปวดปัสสาวะการปวดอุจจาระเนี่ยนี่เป็นโรคที่อยู่ติดตัวของพวกเราตั้งแต่วันแรกไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตถ้าเราบริหารจัดการกับโรคต่างๆเหล่านั้นได้ดีเนี่ยนะทั้งอาหารเข้าทั้งอาหารออกทั้งการดูแลรักษาความอบอุ่นของร่างกายพิจารณาตัวเองไม่ว่าจะทำในเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยการออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายให้ร่างกายของตัวเองนั้นนั้นยืดหยุ่นพอเหมาะพอดีเนี่ยนะจะทำให้ตัวของเราเองนั้นทำงานได้ดีเพราะว่าร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยส่งผลต่อสภาวะของจิตใจด้วยเช่นเดียวกันแล้วยิ่งได้ฝึกใจเพิ่มด้วยเนี่ยนะทำสมาธิเป็นปกติทั้งตอนเช้ารักษาใจรักษาอารมณ์ในระหว่างวันแล้วหลับตาเคลียร์อารมณ์ต่างๆก่อนที่จะหลับตานอนไปในตอนกลางคืนเนี่ยรับรองได้เลยว่าใครที่ร่างกายก็บริหารจัดการให้ลงตัวทั้งในโรคที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะทั้งในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อที่จะทำให้ตัวของเราเองนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงรวมถึงฝึกใจให้หยุดให้นิ่งรักษาอารมณ์ของเราได้เป็นอย่างดีเลยใครที่ทำตัวแบบนี้ได้แล้วแล้วก็รับรองได้เลยนะว่าร่างกายก็แข็งแรงจิตใจก็เข้มแข็งแล้วก็มีอายุขัยยืนยาวอย่างแน่นอน